สวัสดีค่ะ มาดูอากาศ อากาศประเทศนอร์เวย์พี่น้องเอ๋ย หน้าซัมเมอร์คักๆเลยนี่ ท่าเรือนะคะ แม่ค้าข้าวแกงเลยนั่งเซเว่นเลยวันนี้ มีลูกค้ามาซื้อสองเจ้าตั้งแต่เปิดมาได้ครึ่งชั่วโมง <laughs> โอ้ยฝนตกสิมีลูกค้าจะใส่เนาะ ฝนตกไม่เท่าไหร่นะ ลมอีกต่างหาก เอ้ยเนาะ ลมมันก็หนาวแหล้วเนาะ อุณหภูมิประมาณ ถึง10องศาไหมวันนี้ Mange grader temperatur i dag?
17.
โอ้ ถึงอยู่ 17 องศาว่าซั่นแต่มีความรู้สึกว่ามันหนาวๆเนาะ จนได้หาเสื้อแขนยาวมาใส่ 17 เพราะว่ามันลมไงพี่น้อง โอ้เรืออีกลำหนึ่งกำลังเข้ามา เห็นงอนมันไหม กำลังเข้ามาเทียบท่า เกาะที่ป้าอยู่นี่จะเป็นเกาะเล็กๆนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาขึ้น มันจะมีภูเขาสูงนะเขาทำบันไดขึ้นไป แล้วก็มองวิวได้สวยงาม ถ้าเกิดว่าวันไหนที่แดดดีฟ้าเปิดเนาะ แต่ช่วงนี้นี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันที่6นะคะ6สิงหา เริ่มหนาวแล้วนอร์เวย์เดือนสิงหา รถก็รอขึ้นเรือ เรือที่ จอดแล้วก็อ้าปากอยู่ อันนั้นจะไปเป็นสายเหนือนะคะ สายทางใต้ที่รถเยอะๆรอนี่ เรือกำลังเข้ามา จะลงใต้นะคะ นี่แถวข้างนอก แถวข้างนอกตรงนี้จะเป็นไปสายเหนือ สายเหนือช่วงนี้นี่ไม่ค่อยมีเยอะแล้ว เพราะว่า หน้าร้อนใกล้จะหมดนะคะ ส่วนมากคนก็จะลงใต้ไป กลับไปทำงานทำการ กลางเดือนนี้ก็ โรงเรียนก็จะเปิดนะคะ หมดฤดูซัมเมอร์แล้ว หมดฤดูท่องเที่ยว เราจะรอถ่ายเรืออีกลำหนึ่งเทียบท่านะคะ จะถ่ายให้ดู อ๋อกำลังเข้ามา คุณนะมาอีกรอบระลอกแล้วฝน โน่นเข้ามาแล้วนะคะ เปิดตรงกันน้ำขึ้นนะคะ เปิดประตูกันน้ำขึ้น จะมีประตูสองประตูนะคะ ประตูอันนี้ด้วย แล้วก็ประตูอีก safety อีกอันหนึ่ง ไม่ถึงเรือนะคะ มาละ มันจะเป็นลงใต้นะคะ เรือลงใต้ ละ พี่น้องเอ้ย ลูกค้าก็บ่อยากลงรถเนาะ อากาศมันแย่ แม่ค้าก็นั่งพันปอเปี๊ยะไปพลางๆนะคะ <laughs> อันนี้จะต้ม เส้นไอ้นี่นะคะ เส้นมาม่า ผัดมาม่า ให้ดูห่อ ห่อมันจะเป็นแบบนี้ ใช้แบบนี้นะคะ เส้นมาม่า ผัดออกมาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค ไปทำงานก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอ้ ฝน
Yes.
คุณลุงมากินข้าวแล้วก็กลับบ้านไม่ได้นะคะ ฝนตก ก็เลยรอให้ฝนซา โอเค ไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย